ฉันนางรติพรเนตรมุกซึ่งเป็นตัวแทนจากโรงเรียนประชารัฐศึกษานำโดยท่านผอ.สุพจน์นาสมบัติวันนี้ ยินดีมากค่ะที่ได้มาร่วมจัดนิทรรศการ ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสมบูรณ์ เป็นตัวแทนร่วมกับคณะมาจัดนิทรรศการ
ขอบคุณหลายๆที่แจกของเงินใหม่ยืมของมือน้ำได้ ฉันนางภาชินบุญเรือง จากชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนประชารัฐศึกษาค่ะ
โอเคครับโอ้สวยสวยสวย
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ การจัดนิทรรศการเด็กพิการเรียนร่วมนะคะโรงเรียนไซทองยินดีต้อนรับค่ะค่ะวันนี้นะคะสมาชิกที่มาด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยนางสาวอิงออนจันทร์ทศค่ะ นายสิทธิศักดิ์โคกคานค่ะก็ดิฉัน นางกัญญาณตราการค่ะเป็นครูพี่เลี้ยงโรงเรียนไซทองวิทยาคารค่ะ วันนี้นะคะเราก็ ยินดีค่ะและภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้มาร่วมจัดนิทรรศการเด็กพิการเรียนร่วมในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
สิริพรชัยจรัสค่ะวันนี้มาจัดนิทรรศการ เด็กพิเศษ
เรียนร่วมนะคะเรียนร่วม
เรียนร่วมค่ะ
คือที่จริงเนี่ยเด็กคนนี้เราไม่ต้องไปบอกในโรงเรียนเขาไม่ให้บอกหรอกเขาให้เป็นความลับ คือ100%เลยว่าใครเป็นเด็ก LD ยกมือขึ้นปั๊บ
ไม่มีใครยอมรับ
แล้วทีนี้บางทีก็ ใช่ไหมพ่อแม่คือเด็กเราไม่อยากให้เด็กคนอื่นรู้
นำผลงานของโรงเรียนหนองสวงวิทยาคมค่ะร่วมกับครูธินกรและก็ท่านผอ.สมกัลยาวงศ์นะคะ
ไรหรอกค่ะถ่ายรูปด้วยกันก็ได้ ดูเลยค่ะดูเลย นี่สื่อเขาทำดีมากด้วยเนี่ย
ถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อดิฉันนางเสริมศรีศรีโสดาค่ะเป็นครูรับผิดชอบ นักเรียน พิการเรียนร่วมนะคะได้นำสื่อมา เสนอ ก็ส่วนมากก็ เป็นสื่อของ จัดประสบการณ์ ของเด็ก LD รุ่นป อนุบาลป.1 ป.2 ป.3 นี่แหละค่ะ ผู้บริหารก็มีผอ.ทวีค่ะแล้วก็รองจันทร์ศรีโสดา ก็คุณครูที่รับผิดชอบร่วมกันก็คืออาจารย์รัตดากำเนิดศรีแล้วก็อาจารย์อารีค่ะอาจารย์อารีนนทมาศค่ะ
นางจันทร์เพชรนิคมจากโรงเรียนภูหังวิทยาคารวันนี้ได้นำผลงาน นิทรรศการการจัดการเรียนรู้เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้มาจัดนิทรรศการที่โรงเรียนสายปัญญาสมาคมค่ะ
คณะครูที่มาในวันนี้
ประกอบด้วย คุณครูสุคมวิชาชัย คุณครูเสาวนีภูคองคอย และคุณครูจันเพ็ญภูนิคมค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะครับต่อครับ